ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเช้าวันนี้นะฮะผมเองก็ออกมานอกสถานที่นะครับเพราะว่าเรามีภารกิจ ส่วนราชการนะครับหลังจากที่ ผมไปติดต่อส่วนราชการมาแล้วนะฮะก็มาแวะนะครับมาแวะ มาแวะพาทุกท่านนะฮะมาชมสถานที่โบราณนะครับซึ่งเป็นกำแพงเมืองนะที่ท่านเห็น background ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เขาเรียกเป็นทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็อีกมิติหนึ่งนะฮะที่ผมมีโอกาสนะครับก็เลย อยากจะมาทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อ อบอกกล่าวกับทุกท่านนะครับแล้วก็พบปะพูดคุยกันเช่นเดิมนะฮะก็หลังจากที่ ช่วงเช้านี้นะฮะผมไปติดต่องานราชการก็คือในเรื่องของโกโก้เรานั่นแหละครับก็คือในการแปรรูปนะฮะเพราะว่า ตรงนี้อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแม้ว่าท่านจะมาชมย้อนหลังนะฮะหรือว่าท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปอยู่ตลอดเวลานะครับว่า บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเนี่ย ผมเองก็ทำทุกช่องทางนะฮะแล้วก็ทุกวิถีทางนะครับที่ทำให้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดของเราเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็ ขยับขยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับที่เราเนี่ย ทำการ แปรรูปนะครับหรือว่าเรามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับผมเองก็ดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเหมือนกันนะครับว่าเราเองเนี่ย ไปติดต่อส่วนราชการมาเรียบร้อยนะครับ ด้วยการที่ มีความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็มีความตั้งใจนะครับถึงติดต่อราชการได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับเราก็พาทุกท่านเนี่ย มาชมนะฮะสถานที่ต่างๆนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสายๆนะครับของอีกวันหนึ่งหลังจากที่หลายๆท่านนะครับ มีการเฉลิมฉลองกันเมื่อวานนี้นะฮะซึ่งเป็นในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสเขานะฮะอันนี้ก็ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับอีกหลายหลายๆท่านนะฮะที่ มีญาติพี่น้องนะฮะมาพบปะพูดคุยกันนะฮะเมื่อคืนนี้ท่านเฉลิมฉลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมเองก็ ก็เลยถือโอกาสนะครับวันนี้ ในเมื่อเราเสร็จภารกิจในเรื่องของการติดต่อส่วนราชการนะครับเราเองก็เลยพาท่านนะฮะมา ยังสถานที่โบราณสถานที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวผมพาท่านนะเดินชมดูนะฮะเดินชม background ทั่วๆไปนะครับหลายๆหลายๆมุมกล้องนะฮะ อันนี้ก็ให้ท่านลองชมดูนะครับเพราะว่า เป็นแนวของโค้งนะฮะเป็นแนวโค้งนะครับ แนวโค้งในเรื่องของอ่าเป็นกำแพงเมือง นะกำแพงเมืองที่สมัยก่อนนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าทั้งจังหวัดสุโขทัยนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดตากหรือหลายๆจังหวัดที่เป็นเมืองโบราณเก่าแก่นะฮะก็อ่าอย่างที่ท่านได้เห็นภาพนะฮะอันนี้ผมให้ท่านดูนะครับ ก็เราจะแพนกล้องไปนะครับ นะฮะแผนกล้องให้ทุกท่านได้เห็นหลายๆมิตินะฮะ นะครับก็ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เราเห็นนะครับในเรื่องของกำแพงเมืองนะฮะนะท่านคงจะได้เห็นนะครับ ก็ชมไปด้วยนะฮะชมไปด้วยผมเองก็พูดไปด้วยนะครับเพราะว่า ผมเองก็พยายามนะครับที่อยากให้หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะฮะแม้ว่ากระทั่งช่วงค่ำคืนนะฮะหรือว่าช่วงกลางวันของวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นหลากหลายนะครับหลากหลายในการที่ผมพาทุกท่านนะฮะเข้ามาชมในพื้นที่พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้แม้ว่าด้านหลังผมเนี่ยมันก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเขานะฮะก็พาท่านเข้ามารับชมนะครับพร้อมกับ พูดคุยกันนะครับก็อย่างน้อยๆนะครับผมเองก็ฝากในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะฮะเรา ส่งเสริมอาชีพทั้งเรื่องของโกโก้แล้วก็หมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะก็ตรงนี้ นะครับฝากหลายๆท่านที่ชมย้อนหลังหรือเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับก็ นะฮะติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็เราเองก็ มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจนะฮะอย่างวันนี้เหมือนกันนะครับผมเองก็ใช้ช่วงจังหวะของกลางวันของเช้าสายๆวันนี้นะฮะก็สวัสดีน้องปอนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายกันนะครับ ก็วันนี้ไปติดต่อส่วนราชการมาในช่วงเช้านะฮะเสร็จเรียบร้อย นะครับก็เรื่องของโกโก้เรานั่นแหละนะครับที่เราทำการแปรรูปนะครับเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกกับทุกท่านนะครับว่าทางผมนะฮะในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเรามีความตั้งใจทำนะฮะแล้วก็ ผมเองก็ พยายามนะครับที่อยากจะหานะฮะสิ่งต่างๆนะครับให้มันหลากหลายนะฮะหลากหลายขึ้นนะโดยเฉพาะในการแปรรูปโกโก้นะครับตอนนี้เราก็เขาเรียกว่ามันมีช่องทางนะครับที่ทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามนะครับแล้วก็จะให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการแปรรูปเพื่อจำหน่ายนะเราก็มาติดต่อเขาในส่วนของภาครัฐเขานะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เลยมาถือโอกาสนี้ที่เราเห็น background ด้านหลังนะฮะเป็นกำแพงเมืองของอุทยานประวัติศาสตร์ของกำแพงเพชรเขานะครับแล้วก็ยังมีหลายจุดนะฮะที่เราอ่ามันก็มีหลายจุดแล้วมันไกลนะครับแต่วันนี้มาช่วงเวลานี้ก็เลยอาศัยในช่วงที่เรามีขับรถผ่านนะฮะขับรถผ่านของอุทยานประวัติศาสตร์เขาก็เลยมาพบปะพูดคุยกันนะครับแล้วก็บอกกล่าวให้ทุกท่านได้รับรู้นะว่า ก่อนสิ้นปีนี้นะครับอย่างเฉพาะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยผมมาตามงานข่าวสารในเรื่องของการแปรรูปโกโก้นะครับเพื่อจำหน่ายต่ออันนี้เราก็อิงในส่วนของภาครัฐเขานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะต้อง อมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะในการทำธุรกิจอาชีพเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่า เราไม่หยุดอยู่นิ่งนะฮะเราเองทำทุกช่องทางนะฮะแล้วก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้อยู่ดีกินดีนะฮะแล้วก็ได้มีรายได้ไปพร้อมๆกันกับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับโดยเฉพาะผมบริหารงานด้วยตัวเองนะครับผมก็ต้องหาทุกช่องทางทุกวิถีทางนะฮะที่ทำให้ บริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณลูกค้านะครับทุกๆท่านที่มีอุปการะคุณกับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับแล้วก็ ลูกค้าอีกหลายๆท่านที่เป็นฟันเฟืองนะฮะช่วยขบนะครับเพื่อทำให้ฟันเฟืองตัวนี้นะฮะ มันมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะฮะทำให้เครื่องจักรมันหมุนเกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับก็นะครับก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าหลังปีใหม่นี้นะฮะผมเองก็มีสิ่งดีๆนะครับที่จะนำพาทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราเองก็ตั้งใจทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรหรือหลายๆท่านเนี่ยก็เข้ามารับชมไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านด้วยนะฮะที่เขา ยังมองไม่เห็นนะครับหรือยังไม่รับรู้ข่าวสารนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมเองก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวเองแล้วก็เรื่องของระบบบริษัทนะครับก็อย่างวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็ดีใจนะฮะดีใจแล้วก็ ภูมิใจอย่างหนึ่งว่าเราเองก็ได้ติดต่อส่วนราชการแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการแปรรูปโกโก้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังปีใหม่นี้เราจะได้เห็น มิติใหม่อีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าช่องทางไหนนะครับหรือว่าการสื่อสารหรือการบริหารจัดการของผมเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอยืนยันและการันตีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยที่เป็นลูกไร่ของทางบริษัทเกี่ยวโดยเฉพาะเรื่องโกโก้นะฮะก็เราก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในหลังปีใหม่นี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราทำการส่งเสริมอาชีพก็เรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะฮะอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับว่า เรายังส่งเสริมอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อยากจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นการฤดูซื้อขายของเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับท่านไหนที่สนใจจะปลูกนะฮะตอนนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัทนะฮะก็ทักทายพูดคุยขอบคุณมากครับน้องลิขิตนะที่เข้ามารับชมไลฟ์สด ของขวัญปีใหม่อ๋อครับน้องปอเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับก็ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ถ้าท่านกดติดตามแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นหน้าจอให้กับเรานะฮะเพราะว่าผมเองก็ เจอจังหวะเจอโอกาสที่เหมาะสมนะครับเราก็มาบอกกล่าวแล้วทำการไลฟ์สดพูดคุยกันฝากเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับเพราะว่าเราเองก็ส่งเสริมอยู่ตลอดตอนนี้นะฮะอันนี้ก็ก็ระยะเวลาก็หนึ่งปีเต็มนะครับที่เราส่งเสริมอาชีพในเรื่องของหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์นะครับส่วนเรื่องของโกโก้เนี่ยเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าห้าปีนี้นะฮะแล้วก็กำลังจะหมดไปนะครับก็คือภายในเดือนนี้นะครับก็ มาเล่าสู่กันฟังและมาบอกกล่าวนะครับทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่นะครับมันเป็นเรื่องของอ่าการที่เราเนี่ยมุ่งมั่นนะครับแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเจริญเติบโตเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าเรามีความตั้งใจทำจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับให้เรามองก้าวข้ามไปนะฮะมองก้าวข้ามว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ววันข้างหน้าขอบคุณมากนะครับน้องลิขิตฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะแล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจนที่ผมตั้งเอาไว้นะครับมันก็มีความชัดเจนในตัวนะฮะแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับผมเองก็ต้องทำทุกช่องทางทุกวิถีทางอันนี้ก็มาบอกแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็พร้อมกับพาชม background ด้านหลังก็คือเป็นกำแพงเมืองอุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอเคนะฮะก็ แดดก็เริ่มจะออกเรื่อยๆนะครับก็พาชมนะฮะพาชมแล้วก็บอกกับทุกท่าน วันข้างหน้านะครับเรามีสถานที่ไหนที่น่าสนใจเนี่ยเราก็จะไปไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ไปถ่ายทอดทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นภาพกว้างๆของอุทยานประวัติศาสตร์เขานะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดหรือว่าท่านชมย้อนหลังนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ฝากบอกต่อๆกันในเรื่องของ อ่า ฝากบอกต่อๆกันในเรื่องของการปลูกหมากสูงตุ่แหลมโกอินเตอร์นะฮะผมเองก็ฝากนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สุดท้ายนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็โชคดีกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปตรงไหนไปหาเจอมืดเนาะด้านหลังมืดอ่ะเราไปไปเจอสถานแบบไหนยังไงเราก็จะถ่ายทำแล้วก็ไลฟ์สดนะครับให้ท่านได้รับชมกันแล้วก็มาบอกกล่าวอ่าข้อมูลข่าวสารอีกหลายด้านนะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับสำหรับท่านที่ชมย้อนหลังด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะฮะเรือจะเป็นคืนนี้นะครับสวัสดีนะครับ